วัสดีครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับฉบับที่ สิบสาม นะครับส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องอ่านก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของบทบาทความสำคัญและสถานะของแผนนะ โอเคนะะมาดูกัน การดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ ก่อนที่จะมีการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตรงนี้เราจำนิดหนึ่งนะว่า ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเริ่มตั้งแต่พ.ศ. อะไรนะครับก็คือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ รวมระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับก่อนหน้านั้นเราไม่มีแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ นะแผนที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินี่แหละนะ เขาเรียกว่าเป็นเป็นแผนระดับที่หนึ่งเลยนะแต่เพราะแต่ก่อนเราไม่มียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเมื่อเรามียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมานะมีการร่างยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีขึ้นนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะ จากที่เคยกลายเป็นแผนหลักก็กลายมาเป็นแผนรองนะเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีก็จะเป็นแผนระดับที่หนึ่ง ส่วนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งเคยเป็นแผนหลักนะครับก็กลายมาเป็นแผนระดับที่สองใช่ไหมครับที่เราคุยกัน ใน อี พี ใน อี พี ที่ผ่านมาทีนี้เขาก็เท้าความว่า แต่ก่อนเนี่ยมันไม่มียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ดังนั้น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยมันจึงเป็นแผนหลักครับนะ มันจึงเป็นแผนหลักเพื่อเป็นกรอบในการวางแผนปฏิบัติราชการและแผนในระดับต่างๆนะครับรวมถึงการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกันนะก็จะอาศัยแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะแต่ทุกวันนี้นะ นะแผนต่างๆเนี่ยมันจะต้องมุ่งไปสู่ยุทธศาสตร์แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นะครับ อันนี้เข้าใจเนาะ ตอนนี้เรามีแผนที่ใหญ่ที่สุดคือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับรองลงมาก็จะเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งแต่ก่อนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมันเป็นแผนใหญ่สุดคือมันเป็นแผนหนึ่งนะพอมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมาปั๊บแผนพัฒนาเศรษฐกิจก็ลงไปเป็นแผนที่สอง โอเคนะให้เข้าใจแบบนี้นะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ผ่านมาจึงกำหนดประเด็นการพัฒนาประเทศในภาพกว้างๆที่ต้องครอบคลุมทุกมิติ เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐทุกระดับสามารถเชื่อมโยงภารกิจและจัดทำแผนปฏิบัติราชการและคำของงบประมาณให้อยู่ภายใต้กรอบการสนับสนุนเป้าหมายของแผนพัฒนา ดังนั้นจุดเน้นของแต่ละยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศภายใต้แผนพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ผ่านมาจึงมุ่งเน้นการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาแต่ละด้านเป็นหลัก เพื่อ มุ่งหมายให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนการพัฒนา ของแต่ละมิตินำไปสู่การบูรณาการผลรวมที่สนับสนุนการดำเนินงานซึ่งกันและกันและส่งผลให้ประเทศบรรลุเป้าหมายในภาพใหญ่ที่กำหนดขึ้นภายใต้แผนพัฒนาตามลำดับ ตรงนี้ไม่มีอะไร เขาพูดแค่ว่าแต่ก่อนเนี่ยนะ แต่ก่อนเนาะ แผนที่ มันใหญ่สุดก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่ก่อนก็จะเป็นแผนหลัก นะครับ นะเป็นแผนที่ใหญ่ที่สุดแต่ทุกวันนี้ นะแผนที่ใหญ่ที่สุดคือยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนี่ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้น เมื่อมีแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมันจึงเป็นแผนที่จะต้อง อ่าอยู่ในระดับที่รองลงมาแค่นั้นเองนะทีนี้ ตรงอื่นเราไม่ต้องไปอ่านนะ เรามาดูตรงภาพตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าใจเลยเราจะเข้าใจเลยอ่าดูนะ เราจะเข้าใจทันที แผนระดับที่หนึ่ง ตอนนี้แผนระดับที่หนึ่งคืออะไรครับ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบปีใช่ไหมครับ ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี คือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่เป็นแผนใหญ่ นะเป็นแผนระดับที่หนึ่ง นะ นะต่อไปแผนระดับที่สอง นะครับมีอยู่กี่แผนครับที่เราเห็น มีอยู่สี่แผนนะแผนแรกคือแผนแม่บท จำคำว่าแผนแม่บทนะ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ นะ นี่คือแผนระดับที่สองนะครับนะแผนแม่บทมันก็จะเล็กกว่ายุทธศาสตร์ชาติใช่ไหมมันเป็นแผนระดับที่สอง นะหนึ่งคือแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะ แผนแม่บทก็จะมีแผนแม่บทเฉพาะกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะตรงนี้นะครับต่อไปเป็นแผนการปฏิรูปประเทศ นะ ก็เป็นแผนระดับที่สอง นะ แล้วก็แผนที่เราอ่านอยู่นะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็เป็นแผนระดับที่สองเห็นไหมครับ นโยบายและแผนเหมือนกันระดับชาติว่าด้วยความมั่นคง ก็เป็นแผนระดับที่สอง หมายเราจำไม่ได้นะแผนระดับที่สองมีอยู่กี่แผน หนึ่งคือแผนแม่บท สองคือแผนปฏิรูปประเทศ สามคือแผนนี่แหละครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เราอ่านอยู่ แล้วก็แผนความมั่นคงเนี่ยจำประมาณนี้นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงนะมีอยู่สี่แผนนะตอบให้ได้นะ แผนระดับหนึ่งคือยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี แผนระดับที่สองคือหนึ่งแผนแม่บทสองแผนปฏิรูปประเทศสามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสี่แผนความมั่นคง จำสั้นๆแบบนี้นะครับ ต่อไปแผนระดับที่สามแผนระดับที่สาม เป็นแผนปฏิบัติการหรือแผนปฏิบัติราชการรายห้าปีรายหนึ่งปีก็ได้หรือแผนอื่นๆอันนี้เป็นแผนระดับที่สามโอเคนะแผนระดับที่สามมันก็จะเป็นแผนของกระทรวงทบวงกรมต่างๆของหน่วยงานต่างๆของรัฐ อันนี้เขาถือเป็นแผนที่สาม นะวิธีจำจำยังไง แผนที่หนึ่งท่านจำไว้เลยยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเป็นแผนที่หนึ่งแผนที่สองนี่ก็จะมี ระดับที่สองก็จะมีแผนแม่บทแผนปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนความมั่นคง จำแบบนี้ นอกเหนือจากนี้เป็นแผนระดับสามหมด นะถ้ามันมีชื่อต่างจากแผนแม่บทนะแผนปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคง ถ้าไม่มีสี่ชื่อนี้ ถือเป็นแผนระดับสามหมดเลยครับ นะ โอเคนะ จำไม่ได้นะ อ่าเอามาอ่านต่อตรงนี้ตรงนี้จำให้ดีตรงนี้สำคัญมากนะ ต่อไปมาอ่านต่ออย่างไรก็ดี นับแต่ประเทศไทยได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมารูปแบบการจัดทำแผนเพื่อวางกรอบทิศทางการพัฒนาประเทศได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญเห็นไหมครับ แต่ก่อนก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตรงนี้เนี่ยนะโอ้เป็นแผนใหญ่สุดแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับแผนใหญ่สุดคือยุทธศาสตร์ชาติอ่ะเรามาดูพอมียุทธศาสตร์ชาติมันก็ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงใช่ไหม นะการจัดทำแผนเพื่อวางกรอบทิศทางในการพัฒนาประเทศมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญเห็นไหมครับ อ่า โดยมาตราที่หกสิบห้าภายใต้หมวดแนวนโยบายแห่งรัฐได้กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาตินี่ไง เป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆและกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้สอดคล้องบูรณาการกันเห็นไหมครับเอามาตรงนี้ก่อน การเปลี่ยนแปลงมันมาเกิดขึ้นเมื่อเรามีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นะซึ่งรัฐธรรมนูญในมาตราหกสิบห้ากำ กำหนดไว้เลยนะครับในหมวดแนวนโยบายแห่งรัฐว่า รัฐจะต้องจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติครับ ยุทธศาสตร์ชาติเป็นอะไรเป็นเป้าหมายจำไว้เลย ยุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมาย ในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล นะ ทีนี้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยใช้ เป็นเป้าหมายนะหนึ่งคือเป็นเป้าหมายจำดีๆเป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล นะ แล้วยุทธศาสตร์ชาติก็จะใช้เป็นกรอบครับ ใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆเห็นไหมครับนี่เรามียุทธศาสตร์ชาติเพราะฉะนั้นไอ้การจะทำแผนระดับที่สองแผนระดับที่สามเนี่ย คุณจะต้องยึดยุทธศาสตร์ชาติเป็นกรอบ นะในการจัดทำแผนระดับสองแผนระดับสามให้สอดคล้องกันเห็นไหมครับ นะ นอกจากเป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆแล้วก็เป็นกรอบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีนั่นหมายความว่าถ้าจะต้องมีพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี นะการใช้งบประมาณจะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินั่นเองเพราะ เขาจะใช้ยุทธศาสตร์ชาติเป็นกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีด้วย ตรงนี้ดูดูดีๆนะ นะ รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายเลยครับเป้าหมายยี่สิบปีคืออะไรเป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ตามหลักธรรมาภิบาลใช้เป็นกรอบในเรื่องของการทำอะไรบ้างยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีหนึ่งคือเป็นกรอบในการจัดทำแผนระดับต่างๆสองเป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้สอดคล้องบูรณาการกัน นะเพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ อีกยี่สิบปีข้างหน้า เห็นไหมครับ อ่ะอ่านต่อ นะเพื่อให้เกิดเป็นพลังผลักดันร่วมเห็นไหมครับ เพราะนั้นแผนต่างๆกรอบการกรอบงบประมาณต่างๆมันต้องเป็นไง มันต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้เกิดพลังผลักดันร่วมเห็นไหมครับ ไปสู่เป้าหมายการพัฒนาประเทศที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ เห็นไหมครับ ทั้งนี้การถ่ายทอดยุทธศาสตร์ชาติไปสู่การปฏิบัติให้มีความสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบนั้น ยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นแผนระดับที่เท่าไหร่ครับยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นแผนระดับที่หนึ่งนะครับ จะทำหน้าที่เป็นกรอบทิศทางในการพัฒนาประเทศ ภาพรวม เราต้องจำเลย ยุทธศาสตร์ชาติเป็นกรอบครับวงกลมคำว่ากรอบโยงไปที่ยุทธศาสตร์ชาติ เอาให้ดีนะตรงนี้ พวกเราต้องเข้าใจว่ายุทธศาสตร์ชาติเป็นกรอบนะ เป็นแผนระดับที่หนึ่งนี่ และทำหน้าที่เป็นกรอบ เป็นกรอบทิศทางกรอบนะครับทิศทางในการพัฒนาประเทศโดยภาพรวม นะ ที่ครอบคลุมการสร้างความสมดุลระหว่างการพัฒนาประเทศด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยมีแผนระดับที่สองเห็นไหมครับนี่ แผนระดับที่สองนี่ไงเนี่ยเนี่ยแผนระดับที่สองเนี่ยนะ นะมีอยู่สี่แผนเนี่ย โดยมีแผนระดับที่สอง อ่านต่อนะเป็นนกลไกในการถ่ายทอดแนวทางการขับเคลื่อนประเทศในทุกมิติ ของยุทธศาสตร์ชาตินะไปสู่การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นแผนระดับที่สอง สี่แผนเนี้ย นะ เป็นนกลไกสำคัญในการถ่ายทอด เห็นไหมครับคำมันต่างกันนะ ยุทธศาสตร์ชาติเป็นกรอบ แต่ถ้าแผนระดับสองเนี่ย เป็นอะไร เป็นกลไก เห็นไหมครับวงกลมคำว่ากลไกแผนระดับที่สองเป็นกลไก ในการถ่ายทอดแนวทางการขับเคลื่อนประเทศในมิติต่างๆของยุทธศาสตร์ชาติไปสู่การปฏิบัติเพราะฉะนั้นแผนที่สอง keyword คือกลไก แผนยุทธศาสตร์ชาติระดับ ที่หนึ่งคือกรอบและทิศทางเห็นไหมครับเป็นกรอบ นะกรอบแผนระดับที่สองเป็นกลไก โอเคนะ ซึ่งแผนที่สองนี่ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ นะทำหน้าที่ในการถ่ายทอดเป้าหมายและประเด็นยุทธศาสตร์ ของยุทธศาสตร์ชาติลงสู่แผนระดับต่างๆโดยคำนึงถึงประเด็นร่วมหรือประเด็นตัดข้ามระหว่างยุทธศาสตร์ และการประสานเชื่อมโยงเป้าหมายของแต่ละแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติให้มีความสอดคล้องในทิศทางเดียวกัน แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติก็เป็นแผนระดับที่สองเห็นไหมครับ แผนต่อมาคือแผนการปฏิรูปประเทศก็เป็นแผนระดับที่สองเช่นกันนะ แผนปฏิรูปประเทศทำหน้าที่อะไรครับ แผนปฏิรูปประเทศทำหน้าที่เป็นแผนที่มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนจำให้ดีนะ แก้ปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนเชิงโครงสร้างกลไกหรือระเบียบเพื่อให้รากฐาน การพัฒนาประเทศมีความเหมาะสมเท่าทันกับระบบบริบทการเปลี่ยนแปลงที่ประเทศต้องการมุ่งเน้น เห็นไหมครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจำของแผน ระดับที่สองนะแผนระดับที่หนึ่งผมทวนนิดนึงกลัวพวกเราหลุดอ่ะ คือยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นะยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเป็นแผนที่หนึ่งก็คือ ยุทธศาสตร์ชาติเป็นแผนระดับที่หนึ่ง เป็นกรอบถ้าท่านเห็นคำว่ากรอบใช่เลยครับ นะแผนระดับที่สองเป็นกลไก เพราะนั้นเขาก็จะพูดถึงแผนระดับที่สองว่ามีแผนอะไรบ้าง นะก็มีแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติทำหน้าที่ถ่ายทอดเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติ keyword คือถ่ายทอด นี่จำให้ดี ระวังเขาจะถาม นะแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นแผนระดับสองทำหน้าที่ถ่ายทอดเป้าหมายและประเด็นยุทธศาสตร์เห็นไหมครับ นะถ้าเป็นแผนปฏิรูปประเทศก็เป็นแผนระดับที่สองเป็นแผนที่มุ่งเน้น ปรับเปลี่ยนแก้ปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนนี่คือ keyword เพราะถ้าถ้าเห็นคำว่าปรับเปลี่ยนแก้ปัญหา อุปสรรคเร่งด่วน เชิงโครงสร้างเป็นแผนปฏิรูปประเทศ ดูให้ดีนะ นะต่อไป นะ นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคง ทำหน้าที่เป็นกรอบหรือทิศทางในการดำเนินการป้องกันแจ้งเตือนแก้ไขและระงับยับยั้งภัยคุกคาม เพื่อธำรงไว้ซึ่งความมั่นคงของชาติ เห็นไหมครับนี่คือแผนความมั่นคงที่ผมให้จำสั้นๆเมื่อกี้ นะ keyword คือระยับ ระงับยับยั้งภัยคุกคาม นะเวลาอ่านเราต้องจับ keyword ให้ได้นะครับ โอเคนะ เราพูดถึงแผนระดับสองอยู่นะ แผนระดับสอง keyword คือกลไกนะ นะแผนแรกมันมีอยู่สี่แผนแผนแรกคือแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ถ่ายทอดเป้าหมายประเด็นยุทธศาสตร์อันนี้ไม่ยาก ถ้าแผนปฏิรูปประเทศเป็นอ่าเป็นแผนที่สองนะของของแผนระดับที่สอง อันนี้ก็ แก้ไขปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนเชิงโครงสร้างเนี่ยโยงโยงไปหากันนะครับ ส่วนนโยบายและแผนความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย นะเป็นแผนตัวที่สามของแผนระดับที่สอง ระงับยับยั้งภัยคุกคามนะจำแค่นี้ โดยมีแผนที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ยนะก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะ เนี่ยเป็นแผนที่สี่ของแผนระดับสองนะเนี่ยเนี่ยนึกถึงภาพตรงนี้เราพูดถึงตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้น แผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติทำหน้าที่เป็นแผนระบุทิศทางเห็น วงกลมขีดใต้คำว่าระบุทิศทางถ้ามีคำว่าระบุทิศทางและเป้าหมาย เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เราต้องจำให้ได้ถึงขนาดนี้นะ นะ เพราะฉะนั้นแผนที่เราอ่านอยู่เนี่ย ทำหน้าที่เป็นแผนระบุครับระบุทิศทางและเป้าหมายครับ การพัฒนาประเทศ การพัฒนาที่ประเทศควรให้ความสำคัญ และมุ่งดำเนินและมุ่งดำเนินการของยุทธศาสตร์ชาติ โดยคำนึงถึงพลวัตและเงื่อนไขการพัฒนาประเทศที่เผชิญอยู่ เพื่อเป็นแนวทางให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องปรับจุดเน้นการดำเนินการสู่การเสริมสร้างความสามารถของประเทศให้สอดรับ ปรับตัวกับเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงไป โดยระบุทิศทางเห็นไหมครับ ระบุทิศทางโยงไปที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะ อย่างชัดเจนส่งผลให้การพัฒนาประเทศนะตั้งแต่ระดับทิศทางโครงสร้างนโยบายตลอดจนกลยุทธ์และกลไกในการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติที่มีความเชื่อมโยงกันทุกระดับ และจะเป็นพลังในการนำพาประเทศสู่การบรรลุเป้าหมายระยะยาวอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ประเด็นการพัฒนาที่สำคัญนอกเหนือจากที่ระบุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จะยังได้รับการเน้นย้ำให้ความสำคัญและขับเคลื่อนผ่านแผนระดับสองอื่นๆที่อยู่ในระนาบเดียวกัน โดยแผนระดับที่สองทั้งสี่แผนเนี่ยแผนระดับที่สองทั้งสี่แผนที่เราอ่านเมื่อกี้จะเป็นนกลไกที่ช่วยถ่ายทอดแนวทางการขับเคลื่อนประเทศในมิติต่างๆภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติสู่การปฏิบัติในแผนระดับที่สามเห็นไหมครับแผนที่สองก็จะโยงไปสู่แผนระดับที่สามก็คือแผนอื่นๆที่ที่ไม่ใช่สี่แผนเนี่ยเนี่ยที่ไม่ใช่สี่แผนนี้ ซึ่งเป็นแผนเชิงปฏิบัติที่ระบุการดำเนินงานภายใต้โครงการที่มีความชัดเจน เพราะนั้นแผนระดับสามเนี่ยเป็นแผนเชิงปฏิบัติเห็นไหมครับ เป็นแผนเชิงปฏิบัติ ที่ระบุการดำเนินการภายใต้แผนงานและโครงการเห็นไหมครับพอแผนระดับสามปั๊บมันจะมีแผนงานมันจะมีโครงการที่ชัดเจน เป็นแผนเชิงปฏิบัติ ตามภารกิจของหน่วยงานภาครัฐเห็นไหมครับที่ผมอธิบายว่าหน่วยงานภาครัฐก็กระทรวงทบวงกรมจังหวัดอำเภอหน่วยงานอื่นๆที่เป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยถ้าเขาจัดทำแผนไม่ว่าจะเป็นแผนห้าปีสามปีมันจะเป็นแผนระดับที่สามนะครับแผนระดับที่สามก็จะทำหน้าที่สนับสนุนให้แผนระดับที่สองและยุทธศาสตร์ชาติบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้นะบนความสอดคล้องเชื่อมโยงกันของแผนทุกระดับเพราะนั้นแผนระดับหนึ่งก็ต้องเชื่อมโยงกับสอง สองก็ต้องเชื่อมโยงกับสามไปเรื่อยอย่างนี้นะอันนี้เขาก็อธิบายแผนระดับที่สองว่ามีอะไรบ้างนะหนึ่งก็มีแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินี่เป็นแผนระดับที่สองนะครับสองคือแผนการปฏิรูปประเทศนะสามคือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสี่นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติแต่ละแผนก็จะมี keyword เห็นไหมครับจะมี keyword นะถ้าเป็นแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติก็คือกำหนดประเด็นที่มีความบูรณาการและเชื่อมโยงระหว่างยุทธศาสตร์ชาติเห็นไหมครับ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติก็คือ เชื่อมโยงระหว่างยุทธศาสตร์ชาตินะถ้าเป็นแผนปฏิรูปประเทศเมื่อกี้ keyword คืออะไรปรับเปลี่ยนแก้ปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนนี่ อันนี้คือเป็นแผนปฏิรูปประเทศจับคู่ให้ได้นะ ถ้าเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติระบุทิศทางเห็นไหมครับระบุทิศทางที่ผมบอกเมื่อกี้ เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ถ้าเป็นนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงว่าด้วยความมั่นคงมันก็ต้องเป็นเรื่องของการระงับยับยั้งภัยคุกคามเนี่ยเราจำแค่นี้ ไม่ต้องจำเยอะ เราก็จะตอบได้เห็นไหมครับ โอเคนะ ดังนั้น ดังนั้น เพื่อให้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จำให้ดีนะฉบับที่สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ เป็นระยะเวลากี่ปีระยะเวลาห้าปี ห้าปีที่สองใช่ไหมห้าปีที่สอง นะเพราะยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี แบ่งเป็นสี่ระยะ ระยะละห้าปี ห้า สี่ ยี่สิบ นะแผนฉบับ ที่สิบสามเนี่ยเป็นระยะห้าปีที่สอง โอเคนะระยะห้าปีที่สอง นะ อ่านใหม่ดังนั้นเพื่อให้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สามารถ ระบุทิศทางและประเด็นเห็นไหมครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมชาติ keyword คือระบุทิศทางนะระบุทิศทางและประเด็นการพัฒนาประเทศที่ควรให้ความสำคัญและมุ่งดำเนินการในระยะห้าปีที่สองเห็นไหมครับ ของยุทธศาสตร์ชาติ จึงจำเป็นต้องมีการปรับกระบวนทัศน์ในการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสาม ให้เป็นแผนที่มีความชัดเจนในการกำหนดทิศทางและเป้าหมายการพัฒนาประเทศที่ต้องการมุ่งเน้นและบรรลุผลภายในห้วงเวลาของแผน ให้สามารถชี้ชัดถึงเป้าหมายหลักที่ประเทศไทยต้องดำเนินการให้เกิดผล และเชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายย่อยในมิติที่เกี่ยวข้อง แต่ละด้านที่ต้องเร่งดำเนินการหรือต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เป้าหมาย หลักบรรลุ สามารถเสริมสร้างให้ประเทศสามารถปรับปรุงจุดอ่อนลดข้อจำกัดที่มีอยู่และพัฒนาศักยภาพให้สอดคล้องกับพลวัตและเงื่อนไขใหม่ของโลกเพื่อให้ประเทศไทยสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนและความซับซ้อน ของโลกยุคใหม่ โอเค อี พี นี้นะ อี พี นี้สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือแผนมีกี่ระดับครับมีสามระดับหนึ่ง มีสามระดับนะแผนระดับที่หนึ่งคือยุทธศาสตร์ชาติ แผนระดับที่สองมีอยู่สี่แผนครับหนึ่งคือแผนแม่บท สองคือแผนปฏิรูปประเทศ สามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสี่นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงนี่คือแผนระดับที่สองมีอยู่สี่แผนนะครับ ส่วนแผนระดับที่สามคือแผนที่มันมีชื่ออย่างอื่น นะเป็นแผนของหน่วยงานของรัฐของกระทรวงทบวงกรม ที่จัดทำขึ้น นะโดยจะต้องสอดคล้องกับแผนระดับที่สองและแผนระดับที่หนึ่งต้องสอดคล้องกัน โอเคนะ โอเคนะครับทีนี้ keyword ที่เราจะต้องจำนะ keyword ที่เราจะต้องจำนะผมอธิบายเพิ่มเติมนะ อ่า เนี่ย แผน ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีก็เป็นแผนเหมือนกันนะครับแต่เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนี่มันเกิดขึ้น นะจากมาตราที่ หกสิบห้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะ ยุทธศาสตร์ชาตินี่จะเป็นเป้าหมาย การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล แล้วก็ใช้เป็นกรอบสองกรอบคือ เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆแล้วก็เป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองกรอบนะ ให้จำแบบนี้ นะ ยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นแผนระดับที่หนึ่ง เห็นไหมยุทธศาสตร์ชาติเป็นกรอบเห็นไหมครับ นะถ้าระดับสองเป็นเป็นอะไร ระดับที่สองเป็นกลไก เละหมดแล้วแต่ผมอยากให้เราจำได้ แผนระดับที่หนึ่งเป็นกรอบครับแผนระดับที่สองเป็นกลไกครับนะทีนี้แผนระดับสองก็มีอยู่สี่แผนหนึ่งคือแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติทำหน้าที่ถ่ายทอด เป้าหมายและประเด็นยุทธศาสตร์จำแค่นี้ นะ แผนตัวที่สองของแผนระดับที่สองคือแผนปฏิรูปประเทศปฏิรูปประเทศให้จำคำว่าแก้ไขปัญหาและอุปสรรคเร่งด่วนเชิงโครงสร้าง จำแบบนี้นะ แผนว่าด้วย นโยบายและแผนว่าด้วยความมั่นคงซึ่งเป็นแผนตัวที่สามนะของแผนระดับที่สอง จำคำว่าระงับยับยั้งภัยคุกคามนะครับ ระงับยับยั้งภัยคุกคามเนี่ย ถ้าเราระงับยับยั้งได้ประเทศเราก็จะมั่นคงใช่ไหมแล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เราอ่านอยู่เนี่ย เป็นแผนที่อะไรระบุทิศทางระบุทิศทางจำดีๆระบุทิศทาง โอเคนะ จำให้ดีนะ นะต่อไปแผนระดับที่สามเป็นแผนเชิงปฏิบัติ เป็นแผนเชิงปฏิบัติ หรือเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติการนั่นแหละนะ นะ ใครทำหน่วยงานภาครัฐนี่ จำแค่นี้ ทีนี้แผนระดับสองเนี่ย เขาก็อธิบายเพิ่มเติมในภาพตรงนี้นะ ว่า keyword มันคืออะไรผมก็อธิบายไปแล้วเนาะถ้าเป็นแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติก็กำหนดประเด็นพัฒนาที่มีการบูรณาการและเชื่อมโยงระหว่างยุทธศาสตร์ชาติ นะแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติถ้าเป็นแผนปฏิรูปประเทศ นะแก้ปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนเชิงโครงสร้างที่อ่านไปเมื่อกี้ถ้าเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระบุทิศทางครับ นะถ้าเป็นนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติอันนี้ก็ระงับยับยั้งภัยคุกคาม นี่คือ keyword เนี่ยจำให้ได้นะครับ นอกนั้นไม่มีอะไร นอกนั้นไม่มีอะไรนะก็จำประมาณนี้นะครับจำประมาณนี้ โอเค อี พี นี้ก็คิดว่าพอสมควรนะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่สาม ไม่ใช่สิฉบับที่สิบสามนะครับฉบับที่สิบสามนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับการให้ความรู้เป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะครับ อี พี นี้ไว้ตรงนี้ก่อนครับเจอกัน อี พี ที่สามนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับก็จะเป็น อี พี ที่สามครับสวัสดีครับ